พระเอกของเราจีนอสนะครับเปิดระเบิดปืนจักรกล ตุ้มไปครับ อือหือ หายเกือบหมด โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็น ไอ ดี เซิร์ฟเดียวกับอาจารย์เจ เซิร์ฟใหม่นะครับผม โอเค เลเวล เจ็ดสิบสอง อันดับลานประลองที่ สิบเก้า พลัง หนึ่งล้านสามแสน ครับผม ขอไปดูพลังอันดับก่อนนะครับ โอเค อันดับพลังนะครับ ที่ สี่สิบเอ็ด ผ่านด่านที่ เจ็ดสิบสาม ตัวละครสุดแกร่ง เจ็ดสิบห้า กิลอันดับหนึ่งครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ คาบุโตะ จีนอส นะครับ เป็นตัวละครตัวดำตัวใหม่ล่าสุดครับผม โซนิก ราชาทะเลลึก ทัตสึมากิ พุริพุริซันเนอร์ ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมน ไปดูของในกระเป๋านะครับ ก็ไม่ได้ดองอะไรครับ มีตั๋วอัญเชิญเฉพาะ สิบสาม ใบครับผม ประมาณนี้ครับ โอเค ไปดูของต่อนะครับ จีนอส นะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว อุปกรณ์ก็เน้น เอช พี นะครับ มีใส่ความเร็วมาด้วยครับนิดหน่อย แต่ว่าถ้าจริงๆควรใส่ เอช พี นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เอช พี หมดเลย โอเค บอลทองนะครับ ก็เป็นเซตความเร็วโจมตีนะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว ทัตสึมากิ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว ขออัพให้เป็นสีทองได้ไหมครับ โอเค อุปกรณ์ก็เน้นความเร็วนะครับ โจมตีแต่ว่าก็ใส่ เอช พี ป้องกันมานะครับผม ด้วงนะครับก็เป็น เอช พี หมดครับ มีความเร็วปนมานิดหน่อยครับผม ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว เด็กนะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว ก็เซตความเร็วนะครับผม ความเร็วจ๋าเลย ก็ไรเดอร์ก็เน้นความเร็วนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับไรเดอร์ โอเค ต่อไปดูหน้ากากหวานครับ จี้สามดาวครับผม เอาไว้ตีบอส โอเค ขอไปดวลกับเพื่อนในกิลด์นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเดียวกับอาจารย์เจเลยนะครับผม ผมว่าลองไปดวลกับเพื่อนอยู่อันดับพลังดีกว่าครับ รู้สึกอันดับพลังเราจะแบบ สี่สิบเอ็ด เลยนะครับ อันนี้อันดับสี่ อันดับพลังประลอง ยี่สิบหก อันนี้คือพลังห่างกับเราเยอะมากนะครับ เขาอยู่อันดับสี่ของเซิร์ฟนะครับ ในเรื่องพลัง ลองดูเราจะสู้เป็นยังไงครับผม โอเคเด็กเราเปิดไปก่อนนะครับ stun ทัตซึมากิไปครับผม เด็กเขา ulti มาครับ stun ทัตเราไม่ได้ครับ ไรเดอร์ ulti ครับ เพิ่ม buff ให้อ่าบอลทองครับผมความเร็ว ทัด ulti ไปครับ เอาละพระเอกของเราจีนอสนะครับเปิดระเบิดปืนจักรกล ตุ้มไปครับอือหือหายเกือบหมดทีมครับผม คาโบโตะ ulti ไปเลือดเรานี่ก็ ลดนิดหน่อยนะครับผม ดาร์คชาย ulti มาครับ ก็งั้นๆครับผม โอเคไรเดอร์เราไม่ย่อท้อนะครับ เด็กเรา ulti ไปครับ stun ดาร์คชายได้ไหม stun ไม่ได้ครับ ไรเดอร์เพิ่มความเร็วให้บอลทองครับ ตีธรรมดาไปครับผม จีนอตเตะครับ critical ก็เพิ่งเห็นจีนอตเตะนี่แหละครับตั้งแต่ได้ดีจีนอตมาปกติก็ใช้แต่ ulti อย่างเดียวเลย บุกิพายุนรกมาครับ เด็กเรา ulti ไปต่อครับผม บอลทองเรา ulti ไปครับ จีนอตเตะไปตายไปแล้วครับผมอันนี้คือชนะอันดับสี่ของเซิร์ฟเลยนะครับ ต่อไปลองสักอันดับสิบดูครับผม พลังห่างกันไม่มากนะครับโอเค พลังห่างกับอันดับสี่เมื่อกี้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผม เด็กเรา ulti ไปก่อนครับ stun หน้ากากหวานได้อยู่นะครับผม เพิ่ม buff ให้บอลทองครับบอลทอง ulti ไป ทีมเขาก็หายไปเกือบครึ่งหลอดครับเด็กเขา ulti มาครับ บอลทอง ulti มา ก็ เจ็บอยู่ครับนิดหน่อยเจอทัดไปครับจะหายไหมครับผม หายไปเกือบหมดครับ ระเบิดปืนจักรกล ตูมไปครับ อือหือ จบไปแล้วครับ คือจีนอสนี่ ulti ครั้งเดียว ทำ damage มากกว่าบอลทอง ulti สองครั้งอีกนะครับผม โอเค ครั้งเดียวปะครับผมก็ไม่ได้ดูเมื่อกี้เมื่อกี้ one turn kill ปะ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูนะครับโอเค ไอ ดี นี้นะครับขายที่ แปดร้อยบาทนะครับก็เป็นเซิร์ฟเดียวกับอาจารย์เจนะครับก็อยู่อันดับพลังเราสี่สิบกว่าก็สู้กับที่สี่ที่สิบสบายเลยนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ